โอ้โหยางแหลกยางปิง โอ้ย โอ้โห โอ้ย กระตุกเกิน ใครก็ได้ช่วยด้วย
ข้าได้ยินเสียงแห่งความทรมานเนื่องจากอาการกระตุกแหลกปิงหน่วง รับนี่ไปแล้วชีวิตจะดีขึ้น ให้ลาโกฟ้าช่วยแก้ปัญหาของเจ้าด้วยการเพิ่มความเสถียรเล่นลื่นไหลตลอดทั้งเกม ทีนี้เจ้าก็จะไม่ทรมานอีกต่อไป
อุ๊ย ลื่นไหลจริงด้วย โอ๊ย โดนทืบแบบลื่นไหล แต่แค่นี้มันยังไม่หายทรมานหรอก ข้าต้องการตัวช่วย
หยุดความทรมานด้วยการใช้ mod แก้ปัญหา ปัญหาของเจ้าไม่ได้มีเพียงเจ้าเพียงคนเดียว ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่พ้นทุกข์จากโลกที่ทีมเชอรี่เป็นผู้สร้าง ข้าล้วนแล้วแต่สร้าง mod เพื่อช่วยผู้คนมากมายให้พ้นทุกข์ เจ้าก็ลองใช้ดูสิ หากโดนกระทืบบ่อยๆ ก็เรียกเพื่อนไปช่วยกระทืบคืน เน้นจำนวนไม่เน้น damage ที่สำคัญกดติดตั้งง่ายๆ เพียงคลิกเดียว สมชื่อ LagoFast Fast Fast
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง ฉันอยากจะมีความสุข <laughs>
ความสุขของเจ้าเริ่มต้นได้ด้วยการกดลิงก์ใต้ description และกดดาวน์โหลดสำหรับ Windows ติดตั้งลงเครื่องง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และความสุขมักจะเกิดจากเรื่องง่ายๆ เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยให้การเดินทางและการต่อสู้เป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นการ warp teleport หรือการเปิดหลอดเลือด monster ทุกตัว ทีนี้ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าบอสจะตายตอนไหน
นี่ โดน โดน อย่างนี้ต้องโดนน้องเขียว จัดไป ฟาด ฟาด
หากภาษาของเจ้าก็อ่อนแอไม่แพ้กับร่างกายของเจ้า ข้ามีตัวช่วยการแปลภาษาที่จะทำให้เจ้าเข้าใจโลกของเกมมากยิ่งขึ้น ถ้าเข้าใจเกมแล้วก็อย่าลืมเข้าใจตัวเองด้วยนะ สาธุ หาเวลาผ่อนคลายไปกับเกมอื่นๆที่เจ้าคุ้นเคย ข้ารวบรวม mod ทุกอย่างไว้ที่นี่แล้ว ถ้าอยากได้ก็สมัครเลยสิ และอย่าลืมใส่โค้ด mai เพื่อรับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะจ๊ะ ฝากด้วยจ้า
โอ้ยสนุก <laughs> โคตรมัน พระเจ้าความรู้สึกที่มันอะไรกันวะเนี่ย yes สักทีเออหัวใจจะวาย คือคือหัวใจจะวายเนื่องด้วยซาวด์แทร็กหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แบบตื่นเต้นโคตรๆเลยอ่ะ <laughs>
ไม่ใช่เป็นคำพูดไม่ถูก ฉันหัวใจกำลังจะวาย I'm so proud of myself. <laughs> คุณพ่อคุณแม่ยากเลยเว้ย <laughs>